สวัสดีค่ะ Vickky Tarot นะคะ Random วันนี้หมอน้องจะมาอ่านไพ่ในหัวข้อ คนที่รักคุณมากคนนี้ เป็นของคุณแล้วนะ อืม พลังงานสุ่มพลังงานรวมอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือว่าอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ ถ้าไม่ตรงเลยแปลว่าไม่ใช่ energy คุณเลื่อนผ่านคลิปนี้ไปไพ่ใบแรก The Sun เขาค่อนข้างเป็นคนที่มีความสดชื่นแจ่มใสนะอ่าเป็นคนที่ดูแบบอยู่ด้วยแล้วมีความสุขอะไรแบบนี้นะคะ เป็นคนที่มีชื่อเสียงก็ได้นะ มีออร่าอะไรประมาณนี้รูปร่างหน้าตาดีโปรไฟล์ดีนะคะอ่าดูเป็นคน perfect อะไรแบบนั้นนะไพ่ The Hierophant อือฮึ เดี๋ยวมาน้องดูก่อนเนาะ ว่าใคร คุณเจอคนคนนี้โดยบังเอิญนะคะ เขาเป็นคู่บุญของคุณนะอ่าแล้วก็เป็นคู่แท้ด้วยนะคะ อ่าหนึ่งไม้เท้า มีการเริ่มต้นใหม่ นะคะ คนคนนี้เป็นคนใหม่ๆในชีวิตของคุณอ่ะไพ่ Death อืม ไพ่ Death หรือบางท่านอาจจะมีการจบไปแล้วมาเริ่มต้นใหม่ก็ได้เหมือนกันนะคะ มีการให้อภัยกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วมีการมาเริ่มต้นใหม่ หรือคนคนนี้เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะ อืม ทำอาชีพอะไรที่มันเกี่ยวกับการเสี่ยงอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะไพ่ The Devil ขึ้นมา อืมเขากับคุณเนี่ย มันเหมือนตัดกันไม่ขาดอะแล้วก็เขาค่อนข้างที่จะคลั่งรักคุณมากเลยนะ อาจจะ มีพันธะอะไรกันแล้วก็ได้ หรือว่ามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันแล้วนะคะ ไพ่สามไม้เท้าเขาคนนี้อยู่ไกลจากคุณก็ได้เหมือนกันนะอ่ะ หรือมันมีการรอคอยอะไรบางอย่างที่จะติดต่อมาก็ได้ไพ่ The Hermit ในตอนนี้เขาเงียบๆแต่ว่าเขาส่องคุณอยู่นะคะไพ่สามดาบคุณและเขาเกิดปัญหา อืมรักสามเศร้าหรือว่าเขาเคยทำให้คุณอกหักหรือเปล่า ทำให้คุณไม่สบายใจนั่นแหละคุณเคยเหมือนดูดูเขาอยู่คบหาดูใจอะไรกันอ่าอยู่นะแต่ว่ามันมันเหมือนใช้เวลา อืม เขาอะหมอน้องบอกว่าเขาคลั่งรักคุณมากเลยนะนะคะเขาเสียใจและผิดหวังที่ อ่าทำให้คุณเจ็บปวดนะ ไพ่เก้าไม้เท้า คนที่เขาลืมคุณไม่ได้นั่นเองเขาลืมคุณไม่ได้เลยนะคะในตอนนี้ต่างคนต่างอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะแต่ก็ยังคิดถึงกันอยู่นะ The Moon คนคนนี้อืมไพ่สามถ้วยหมอน้องมองว่า เอ่อเขาอยากที่จะมาคืนดีกับคุณนะแล้วก็บางท่านอาจจะมีการติดต่อสื่อสารกันมาแล้วก็ได้หรือ อาจจะ หมอน้องมองว่าเนี่ยทางโลกโซเชียลนะคะแล้วก็ หรือปัจจุบันเขากับคุณมีการพูดคุยกันอยู่แล้วนะ คนคนนี้เป็นคนเหมือน introvert นิดนึงเป็นคนที่ชอบอยู่ในพื้นที่ของตัวเองแล้วก็เหมือนเป็นคนคิดมากอะไรมากนะบางคนก็เหมือนดูซึมๆเศร้าๆอะไรแบบนี้มีมีเรื่องวิตกกังวลทุกข์ใจอยู่ก็ได้เหมือนกันนะคะ The Emperor ต่างชาติได้ถ้าไม่ใช่ต่างชาติเขาเป็นคนที่มีหน้าที่การงานที่ดีนะคะเป็นเจ้าของธุรกิจใหญ่ๆหรือไม่ก็อ่า เอ่อเขาเรียกว่ามียศถาบรรดาศักดิ์อะไรอย่างเงี้ยมีตำแหน่งหน้าที่การงานก็ได้นะอือฮึ ไพ่เด็กถือเหรียญเขาต้องการที่จะมามอบอะไรบางอย่างให้กับเรานะคะอ่าฮะหรือมาขออะไรเราก็ได้มามาขอให้เรารับรักเขานะไพ่ The Wheel อืมคุณกับเขาเนี่ยมันเป็นโชคชะตามันเป็นพรหมลิขิตนะ เขากับคุณได้มีการห่างกันไปแล้วนะคะแต่ว่าอืมเขาก็ไม่ได้อยากที่จะไปจากคุณแหละเพราะว่าคุณนะเป็นเหมือนคนในครอบครัวของเขาไปแล้วเนาะสิบถ้วยนะคะคนคนนี้มีการ หมอน้องมองว่า บางคนมีการกลับมานะคะแล้วนะหลังจากที่เขาอาจจะหาย ห่างเหินจากคุณไปนานหรือในบางท่านเขา move on ออกจากคุณไปหรือห่างกันไปสักพักหนึ่งแล้วนั่นแหละนะ อืม เด็กดาบเขายังมีการส่องคุณอยู่เลยนะคะ เขาไม่ค่อยไว้ใจคุณสักเท่าไหร่นักนะ มีการตัดสินใจอะไรบางอย่างดูซิว่าเขาตัดสินใจอะไรไพ่เจ็ดดาบบอกนะว่าคนคนนี้ส่องคุณหนักมากเลยอะ่ะเขาไม่ค่อยไว้วางใจคุณนะคะเขาไม่ค่อยไว้วางใจคุณแล้วก็อืมเขาอยากติดต่อมาหาคุณนั่นแหละนะ อ่า ไพ่หกถ้วยรักมากมันเป็นความทรงจำอะไรบางอย่างที่มีด้วยกันมันมีความผูกพันนะคะเขาอยากกลับเข้ามานะแต่ติดขัดอะไรบางอย่างนะหรือว่าเขายัง อืม ยังไม่มีความกล้าพอที่จะเข้ามาหาคุณก็ได้เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเก็บเก็บตัวนะไม่ใช่เก็บนะคะ <laughs> หนึ่งถ้วยอยากบอกรักคุณอยากสารภาพรักกับคุณนะคะหรืออยากมีการที่จะมาเริ่มต้นกันใหม่กับคุณก็ได้เนี่ยนะอ่าเขามาพร้อมกับความรักที่มันเต็มแก้วเลยนะคะอืมเก้าบาปในตอนเก้าดาบนะไม่ใช่เก้าบาปอ่าเขาคิดมากเรื่องของคุณอยู่คิดมากฟุ้งซ่านกินไม่ได้นอนไม่หลับนะ อยากจะสร้างอะไรบางอย่างให้กับคุณเขาอยากทำอะไรบางอย่างที่มันดูแบบ เซอร์ไพรส์คุณหรือดูมีค่าให้กับคุณนะคะอืม คนคนนี้เนี่ยแหละรักโคตรรักคุณเลย <laughs> เขาเขาโคตรรักคุณเลยแล้วก็เนี่ยควีนถือดาบอ่ามีความจริงจังกับคุณด้วยนะไพ่ Tower หมอน้องคิดว่าคนนี้กับคุณมันมีการจบกันไปแบบกระทันหันหรือไม่ก็มีการมาแบบเจอกันแบบไม่ได้ทันตั้งตัวเออนะคะ อืมถ้าเป็นรักครั้งใหม่หมอน้องมองว่าคุณกับเขาเจอกันแบบไม่ได้ทันตั้งตัวแล้วก็อยู่ดีๆก็รักกันน่ะนะไพ่สองถ้วยอ่ะประมาณนี้นะคะโอเค ฝากกดหัวใจกดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะคะใครอยากดูดวงส่วนตัวโน่นเลย ปัดขวานะคะ ข้างบนมีโปรไฟล์ของหมอน้องลองติดต่อเข้ามาได้นะคะ วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณสวัสดีค่ะ